สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้นะคะเฟิร์นก็กำลังจะเดินทางไปที่หัวหินนะคะ ก็เมื่อเช้าเพิ่งออกมาจากศูนย์ Power พระราม 9 ค่ะ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้ไปคนเดียวนะ เรามีสาวๆไปด้วย สวัสดีค่ะกำลังทำรายการถักเปีย อันนี้คุณโซดานะคะ แล้วก็ข้างหลังค่ะเป็นพี่ลูกหมีค่ะ เซลล์ฮาเล่นะคะศูนย์ Power of Bangkok พระราม 9 นะคะใครสนใจก็ ไปติดตามได้นะคะ วันนี้เราจะพาไปที่ไหนแวะเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ฝากติดตามทริปของ Lady ด้วยนะคะ วันนี้เราขี่ Harley ไป
เช้านี้นะคะเฟิร์นนัดกับแก๊งเลดี้ค่ะ แล้วก็มีบริการนะคะไปกับเราด้วยนะคะ ก็ขอบคุณหนุ่มๆที่ช่วยดูแลตลอดทริปค่ะ แล้วก็ช่างภาพค่ะจาก BikerBoyStudi ค่ะ เช้านี้นะคะเราออกเดินทางจากศูนย์ Power พระราม 9 ค่ะ นัดตี 5:30ออกจริงกี่โมง 7 โมงค่ะ <laughs> เพราะว่ารถติดมากตั้งแต่ตี 5:30นะคะ เราคาดการผิดเพราะว่าเราส่วนใหญ่เนี่ยใช้ชีวิตกันอยู่ในรอบตัวเมืองเนาะอาจจะไม่ค่อยชินเวลาในเมืองเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเรามีเวลาทั้งวันทริปนี้เราเป็นทริปฟรีสไตล์ทริปเที่ยวแบบเพื่อนสาวเพื่อนหญิงค่ะ
โอ้โห หน้านี่คือสภาพจริงของ biker นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นเราจะออกไปถ่ายรูปที่ริมหาดกัน
เหมือนเดิมไหม
ดีดนะคะเราเนี่ย
ฮะ
ดีดๆนะ
เฮ้ย
ดูดีดๆนะ
เราไม่ได้กินไปอะไรมา
เป็นหมู่บ้านเลย
กินกระทงกระท่อมอะไรเราไม่ได้กิน
นี่ เหมือนในรูปที่ส่งในกลุ่มเลยอะ
ต้องเดินไปดู
หนึ่งคืน 2 วัน
ก่อนออกเดินทางไปถ่ายภาพกับแก๊งสาวๆนะคะ เราก็มาพูดถึงเรื่องรถที่เฟิร์นขี่มาในวันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเจ้า Harley Sport Glide 2024 ตัวนี้เป็นสี grey ค่ะ มี 2 สีนะคะ เป็นสี grey กับ black ค่ะ ตัวนี้นะคะความจุเครื่องเนี่ย 1,745 ซีซี บอกได้เลยว่าปิดมันมาก เป็น Harley Sport Touring จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ เฟรมยังคงความคลาสสิกตามแบบฉบับ Softail นะคะ ความพิเศษของคันนี้นะคะก็คือ mini fairing ด้านหน้าค่ะที่สามารถถอดหรือใส่ได้ตามใจคุณเลยค่ะ ไฟหน้าเนี่ยก็เป็นระบบ LED นะคะ แถมยังมีพอร์ต USB ด้วยค่ะ ความพิเศษของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เฟิร์นชอบมากเลยก็คือกระเป๋าห้อยท้ายค่ะ ที่สามารถถอดออกได้พร้อมระบบล็อกนะคะ ก็คือสะดวกสบายแล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะเลย ลบภาพจำของความสั่นสะเทือน Harley ไปได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ มีสมรรถนะเรื่องของการลดการสั่นสะเทือนสูงค่ะ เพราะว่าโช้คหน้าเนี่ยเป็นแบบหัวกลับ แล้วโช้คหลังเป็นแบบเดี่ยว เราสามารถ custom ปรับได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าทริปนี้เป็นทริป lady ค่ะ เรานัดกันมาเพื่อที่จะขี่รถเล่นด้วยกันนะคะ แวะคาเฟ่แล้วก็มาถ่ายภาพสวยๆ ไม่รอช้าค่ะ เราก็ใช้งานพี่บอยนะคะ ช่างภาพของเราแบบคุ้มค่าคุ้มราคามาก
อยู่หน้ารถเฟิร์น แต่อย่าเอาเสื้อบังนะ เดี๋ยวหน้าดำ
คลิปนี้ก็จะตอบคำถามหลายข้อสงสัยค่ะ เฟิร์นสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ เฟิร์นสูง 167 เซนติเมตรค่ะ และน้ำหนัก 55 กิโลกรัมค่ะ ก็สามารถขี่คันนี้ได้ สนุกสบายเบาสำหรับเราเลย แต่คนอื่นเบาไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ตัวรถนะคะ พร้อมออกเดินทางเนี่ย ก็อยู่ที่ 317 กิโล บวกน้ำหนักคนไปอีกก็ประมาณราวๆ 350-360 กิโลค่ะ ปกติเนี่ยเฟิร์นก็ชอบขี่รถคนเดียวนะคะ ก็ทริปนี้เป็นทริปแรกเลยที่แบบเป็นทริป lady จ๋าครั้งแรกเลยค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแก๊งที่เฟิร์นขี่ด้วยอยู่ประจำนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกสนุกนะคะ กว่าเราจะนัดกันได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบกันนะคะ ยังไงก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากให้ชวนแก๊งๆเพื่อนๆค่ะ ที่มีความรักชื่นชอบในการขี่รถมอเตอร์ไซค์เหมือนเราเนี่ย ได้ออกไปรับสายลมแสงแดด แล้วก็ enjoy กับทริปค่ะ